ได้แล้วจ้าราดหน้าหมี่กรอบลอยฟ้า อืม เงินเก็บเอาไว้ใช้
แกมันก็ให้ท้ายปุ้ยตลอดแหละ แล้วแบบนี้ใครจะอยากไปทำงาน อยู่แบบนี้สบายได้เงินได้ข้าว ทิ้งลูกเต้าให้แม่มันอีก ถามจริงเหอะทำไมต้องช่วยมันนักหนา
ได้แล้วค่ะ
ผู้สาวบ้านบ้านความฝันเหมือนรถฟรีดาวน์ต้องผ่อนงวดเขา จักว่าสิส่งไหวบ่
ได้แล้วจ้าราดหน้าหมี่กรอบลอยฟ้า
หืมเมนูนี้ต้องแพงแน่ๆเลยอ่ะฉันไม่กล้ากินหรอก
จะไม่กินได้ไง เนี่ยเป็นเมนูดังของร้านฉันเลยนะ อืม เงินเก็บเอาไว้ใช้
แก ฉันมาขอข้าวแกกินอ่ะแค่นี้ฉันก็อายมากพอแล้วฉันรับไม่ได้หรอก
เอาไปเถอะนา แกลำบากอยู่ไม่ใช่หรอ แกก็รีบหางานให้ได้ก็แล้วกัน
ให้กินข้าวฟรีแบบนี้ทุกวันน่ะ ระวังร้านจะเจ๊งนะ คิดตังค์ด้วย
แค่ข้าวจานเดียวคงไม่ทำให้ร้านฉันเจ๊งหรอกมั้ง
แกมันก็ให้ท้ายปุ้ยตลอดแหละ แล้วแบบนี้ใครจะอยากไปทำงาน อยู่แบบนี้สบายได้เงินได้ข้าว
ของน้อยหน่าแปดสิบเก้าบาทนะ
อ่ะ เอาไปเลย เห็นแล้วขัดใจ
อืม ขอบคุณนะ ปุ้ย อย่าไปคิดมากเลยนะ รีบกินเถอะ เดี๋ยวเย็นแล้วมันจะไม่อร่อย
อืม
มีอะไรหรือเปล่าปุ้ย
ฉันมีเรื่องจะปรึกษา
อืม ว่ามาสิ
คือฉันว่าฉันจะไปทำงานที่กรุงเทพอ่ะ
อะไรนะ แล้วลูกแกล่ะ
ฉันคุยกับแม่แล้วแม่จะเลี้ยงลูกให้ฉันจะไปหางานที่มันมั่นคงอ่ะแล้วก็ส่งเงินมาให้แม่
แกคิดดีแล้วใช่ไหมอ่ะ ต้องห่างบ้านห่างลูกเลยนะ
คิดดีแล้วแต่ว่าตอนนี้ฉันไม่มีเงินติดตัวเลย
ผู้สาวบ้านบ้านความฝันเหมือนรถฟรีดาวน์ต้องผ่อนงวดเขา จักว่าสิส่งไหว บ่ มีคนข้างหลังที่ฝากความหวังพี่น้องแม่พ่อได้แต่กัดแข
เงินเนี้ยเอาไว้เป็นค่าห้องค่ากินนะ
วสู้ ต่อ บอกใจ
แกอยู่ตรงนั้นก็ระวังตัวดีๆ
ห้ามท้อ ทุกวัน
พึ่ง ขอบใจแกมากเลยนะ แล้วฉันจะรีบหามาคืน
ว่าไงแก วันนี้เอาทะเลหรือว่าเอาหมูดี
ใจดีอีกแล้วนะ เดี๋ยวมันก็ชิ่งหนีไปหรอก ฉันเอาราดหน้าทะเลแล้วกัน ไงจะพึ่งแม่คนใจดี ได้ข่าวปุ้ยมันบ้างไหมล่ะ
ยังไม่ได้ข่าวเลย
เห็นไหมฉันบอกแล้ว พอมันได้เงินอ่ะมันก็หนีไปเลย ทิ้งลูกเต้าให้แม่มันอีก ให้ท้ายมันอยู่ได้ ความซวยเลยตกที่แม่มันไง
ปุยเขาหางานทำ ตอนนี้ก็น่าจะยุ่งๆอยู่แหละ
ยุ่งหางานหรือหนีตามผู้ชายกันแน่
น้อยหน่า แกอย่าพูดแบบนี้สิ ปุยมันไม่ทำแบบนั้นหรอก
ทำไมแกถึงเชื่อใจปุ้ยขนาดนี้วะ ถามจริงเหอะทำไมต้องช่วยมันนักหนา
ของแกอะไรอ่ะ
ของฉันข้าวผัดพริกแกง
อุ้ยน่ากินอ่ะ
ของแกก็น่ากินเหมือนกันนะ
ขอชิมหน่อยดิ อืม อร่อยอีกแล้วอ่ะ แกทำเองใช่ไหม
ฉันก็ต้องทำเองสิ บ้านฉันจะมีใครทำให้ล่ะ
อ่ะ แม่ฉันทำมาเผื่อแกด้วย
จริงเหรอ แม่แกนี่น่ารักที่สุดเลย
ฉันว่าแกอะมีพรสวรรค์ด้านทำอาหารนะ ทำอะไรมากินอ่ะก็อร่อยหมดเลย
ฉันก็ทำแต่อะไรง่ายๆนะ ข้าวผัด ผัดผัก ผัดพริกแกงอะไรพวกเนี้ย
หืม พอเลยที่แกพูดมาทั้งหมดอ่ะ ฉันทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง นอกจากไข่ต้มกับไข่เจียว ต่อไปอ่ะ ถ้าแกเปิดร้านอาหารนะ ฉันจะไปเป็นลูกค้าประจำให้แกเลย
ถ้าฉันเปิดจะมากินแน่เหรอ
แน่สิ รอดูได้เลย
ตั้งแต่นั้นมา การได้เปิดร้านอาหารก็กลายเป็นความฝันของฉัน
อืม
ฉันได้ปุ้ยกับแม่ของปุ้ย ช่วยเหลือฉันมาตลอด
แกหยุดร้องได้แล้วเดี๋ยวตาก็บวมหมดหรอก
โอ้ย ฉันไม่อยากกลับบ้านอ่ะ ไม่อยากไปโรงเรียนด้วย
ไม่ได้นะถ้าแกไม่ไปเรียนแล้วฉันจะไปกับใคร
ทำไมพ่อแม่ฉันต้องทะเลาะกันด้วยอ่ะ ไม่เห็นเหมือนพ่อแม่บ้านคนอื่นเขาเลย
ทุกบ้านอ่ะเขามีปัญหากันทั้งนั้นแหละแกไม่เห็นก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ทะเลาะกันสักหน่อย
ใช่ค่ะ ตอนนี้พึ่งอยู่กับปุ้ย ได้ค่ะ อ๋อ ค่ะ ไงพึ่ง พ่อกับแม่ทะเลาะกันอีกแล้วล่ะสิ
ค่ะแม่ คืนนี้หนูขอนอนกับปุ้ยนะคะ
ได้สิ แล้วหิวไหม แม่ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะ
หิวแล้วค่ะแม่
แกน่ะ ไม่ต้องถามก็รู้แล้วปุ้ย แม่ถามพึ่งเขา
โหแม่ลำเอียงอีกแล้วอ่ะ
ไป พาเพื่อนไปกินข้าวได้แล้ว
ไปกินข้าวกัน
ปุ้ย ปุ้ย
ค่ะแม่
แม่ซื้อขนมมาเยอะเลย เอาไปใส่จานสิลูก
โห
โทรตามพึ่งสิลูก แม่ซื้อมาเยอะเลย
ฮัลโหลพึ่งมาบ้านฉันนะแม่ซื้อขนมมาเผื่ออร่อยนะรีบๆมา
เวลาที่บ้านปุ้ยทำกับข้าวหรือว่ามีขนม ก็มักจะโทรตามฉันมากินเป็นประจำ
อืมแกกินเยอะๆนะแม่บอกว่าขนมเจ้าเนี้ยอร่อยมาก
อืม อร่อย
เป็นไงบ้างลูก
อร่อยมากเลยค่ะแม่ ขอบคุณมากนะคะ ที่โทรชวนหนูให้มากินของอร่อย
จ้า ถ้าชอบไว้วันหลังแม่ซื้อมาอีกนะ
อืมอร่อย
สมัยก่อนบ้านฉันมีแต่ปัญหาไม่เว้นแต่ละวัน
ฉันก็ช็อตเหมือนกันจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าเทอมให้พึ่ง
แต่พี่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะ ก็ต้องรับผิดชอบสิ
แล้วแกเป็นแม่ไม่ต้องรับผิดชอบหรือไง เงินน่ะเก็บไว้บ้างอย่าไปเที่ยวหมด
ฉันก็เอามาทำกับข้าวให้พี่กับลูกกินนี่ไง อย่ามาหาเรื่องนะ
ฉันไม่ได้หาเรื่องค่ารถค่าน้ำค่าไฟก็เงินฉันทั้งนั้น ถ้าเรียนต่อฉันกลัวส่งไม่ไหว
ก็หาเงินเพิ่มสิ หรือเปลี่ยนงานที่มันได้เงินเยอะกว่านี้
พูดง่ายแล้วมันทำได้ไหมล่ะ พูดไม่คิด
เออ ถ้ามันลำบากก็ไม่ต้องเรียนต่อแล้วพึ่ง ออกไปทำงานเลย
พูดบ้าอะไรหน่อง ฉันพูดเพื่อให้ประหยัด ลูกยังไงก็ต้องเรียนต่อ
ก็เห็นกลัวส่งไม่ไหว ฉันก็หาทางออกให้ไง
ว่างๆหัดหางานทำบ้าง ไม่ใช่ไปหาแต่วงเล่นไพ่
แม่บอกให้หนูไม่ต้องเรียนต่อ
เฮ้ย ได้ไงอ่ะ จบแค่ม หก เองนะ แกต้องเรียนต่อกับฉันสิ
แต่ว่าพ่อกับแม่ฉันไม่มีเงินส่งแล้ว
ทำไงดีอ่ะแม่ หนูอยากให้พึ่งได้เรียนด้วยอ่ะ
เออ เดี๋ยวนี้เขามีทุนเรียนฟรีนะ เพิ่งลองไปติดต่อดูก่อนไหม
ทุนเรียนฟรีเหรอคะ
ใช่ ถ้าเพิ่งอยากเรียนต่อนะ ส่วนเรื่องค่ากิน ค่าใช้จ่ายอื่นๆ ก็ลองหางานพาร์ทไทม์ทำเพิ่ม
จริงด้วยอ่ะ ฉันก็เคยขอแม่ไว้นะ เข้ามหาลัยทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ทำด้วยกันนะ
แม่ปุ้ยกับปุ้ยไม่เคยทิ้งฉันไปไหนเลย อยู่เคียงข้าง ให้คำปรึกษาและให้กำลังใจเสมอ เวลาผ่านไปหลายปี ฉันก็เรียนจบ แล้วก็ได้ทำตามความฝัน เปิดร้านอาหารได้สำเร็จ
น้องคะคิดเงินค่ะ
ของลูกค้า แปดสิบเก้าบาทค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ผิดกับปุ้ยที่โดนแฟนทิ้งตอนที่กำลังท้อง ปุ้ย ปุ้ยทั้งตกงาน ไม่มีเงิน แล้วต้องกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอีก
ถ้าอ้ายเป็นคู่ที่ฟ้าเพิ่นอยู่มา ส่ง ปลายฝันเฮาคง ได้ครองฮักกันสมใจ แต่ในวันนี้ตามฝันที่มีสากลเด้ออายน้องเสือว่าฮักจริงใจ คงหนุนบุญฮัก เฮาสอง
ทำไมชีวิตฉันต้องมาเจอคนแบบมันด้วยก็ไม่รู้
ใจเย็นนะแก ตอนนี้แกก็กำลังท้องอยู่
เพราะว่าฉันท้องเนี่ยแหละ ฉันเลยเครียด ฉันต้องกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอ่ะ
แต่แกยังมีแม่นะ แล้วก็ยังมีฉัน พวกเราอ่ะไม่ทิ้งแกหรอก
พึ่ง ฉันกลัวฉันเลี้ยงลูกไม่ดีอ่ะ
ลูกแกต้องเป็นคนดีเหมือนแกนั่นแหละ แกเชื่อฉันสิ เพราะแบบนี้ ฉันเลยคอยช่วยเหลือปุ้ยทุกอย่าง ถ้าวันนั้นชีวิตฉันไม่มีปุ้ยกับแม่ ฉันก็คงไม่ได้มาไกลถึงวันนี้หรอก
แกนี่ได้เพื่อนดีจริงๆเลยนะ
ปุ้ยอ่ะไม่ใช่แค่เพื่อนหรอก ฉันเห็นเขาเป็นครอบครัว ในวันที่ฉันลำบากเขาก็ไม่เคยทิ้งฉัน แล้ววันนี้ปุ้ยลำบาก ฉันจะทิ้งเขาได้ยังไงล่ะ
ฉันเข้าใจแล้ว ขอโทษนะที่เมื่อก่อนฉันชอบแขวะพวกแก
ไม่เป็นไรหรอก ถ้าวันหนึ่งแกได้เจอคนที่เคยทุกข์และก็สุขไปด้วยกัน แกจะเข้าใจ
แม่หนูกลับมาแล้วค่ะ
เอ้าปุ้ย
คิดถึงแม่นะคะ พอได้กลับมาบ้านรู้สึกดีจัง
แม่ก็คิดถึงปุ้ยมากๆเหมือนกัน เดี๋ยวนี้กินข้าวมาหรือยัง เดี๋ยวแม่ทำของโปรดให้นะ ดูสิผอมไปตั้งเยอะ
ได้แล้วค่ะ ราดหน้าหมี่กรอบลอยฟ้า
หูยลอยได้จริงๆด้วยน้อยนา
อร่อยด้วยนะ แกลองกินสิ
พึ่ง
โอ้ย แกหายไปตั้งนานเป็นยังไงบ้างเนี่ย
จะเป็นยังไงล่ะ ก็คิดถึงแม่ คิดถึงลูก แล้วก็คิดถึงแกนี่แหละ นี่ของฝากสำหรับเพื่อนรักของฉัน
โห ซื้อมาเยอะเลย ขอบใจนะ
ฉันเอาเงินมาคืนแกนะ
นี่มันเยอะไปหรือเปล่าปุ้ย แล้วแกมีเงินใช้หรอ
มีสิ ฉันได้งานทำที่โรงงาน แล้วตอนเย็นอ่ะ ฉันขายของที่ตลาดนัดอีก ตอนเนี้ยเงินไม่ขาดมือแล้วนะ
ดีใจกับแกด้วยนะ ทางที่แกเลือกอะแกประสบความสำเร็จแล้ว
ฉันน่ะขอบคุณแม่แล้วก็แกมากนะ ที่คอยช่วยเหลือและไม่เคยว่าเลยสักคำ
ก็เพราะว่าฉันเห็นแกเป็นครอบครัวนี่
ฉันก็เหมือนกัน ถึงฉันจะไม่มีแฟน แต่ฉันก็ยังมีแม่ มีลูก แล้วก็มีแก แค่นี้ก็พอแล้ว
ปุ้ย ฉันขอโทษนะที่เมื่อก่อนเคยพูดไม่ดีกับแก แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจพวกแกสองคนแล้ว
อืม ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวแกสองคนคุยกันไปก่อนนะ ฉันไปทำราดหน้าให้
ก็โอเคแกล่ะ
ถ้าอ้ายเป็นคู่ที่ฟ้าเพิ่นอยู่มาส่ง
แม่คะเพลงอะไรอ่ะเพราะจัง
เฮาคง
เพลงขอให้ฟ้าสุขใสของเวียงนฤมลค่ะ อย่าลืมไปฟังใน YouTube นะ และก็อย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์ด้วยว่ามาจากช่องพลุแตก Channel
ตามฝันที่มีสากลเด้ออ้ายน้องเสือว่าฮักจริงใจ คงหนุนบุญฮัก เฮาสอง